เพื่อนๆ วันนี้ป้าเดียก็จะมีดอกไม้สวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกดอกบานเย็นค่ะเพื่อนๆ ป้าเดียก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าตัวนี้เขาเรียกดอกบานเย็น เพราะสมัยเด็กๆเราไม่ได้เรียกดอกบานเย็น ป้าเดียก็ไม่เคยเรียกว่าดอกบานเย็นสักที เพราะเขาก็ไม่ได้พาเรียกดอกบานเย็น แต่วันนี้ป้าเดียผ่านไปเห็นดอกเขาสวย ป้าเดียก็เลยไปค้นคว้ามาว่าตัวนี้เขาเรียกดอกอะไร เขาก็เลยบอกมาว่าเป็นดอกบานเย็น เนี่ยค่ะ ลักษณะดอกเขาก็จะเป็นกรวยเนาะ เป็นหลอด เหมือนแตอะ รูปแต เป็นหลอดๆอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วก็กลีบดอกเขาก็จะมี5แฉกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยค่ะ สมกับชื่อบานเย็นเนาะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้ค่ะเขาบอกว่าให้เราอะเอาไปผสมเป็นสีผสมอาหารได้ ผสมพวกเยลลี่พวกอะไรอย่างงี้ค่ะ มันจะเป็นออกสีแดงๆเนี่ยค่ะ เอาเนี้ยไปทำได้นะคะ ทานได้ เป็นแบบ ที่ว่าเป็นสีธรรมชาติอะได้เลยค่ะ สีดอกบานเย็น นี่เลย อันนี้ก็ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ เมล็ดตรงนี้ค่ะ สมัยเด็กๆเราจะเห็นเป็นเม็ดสีดำ อันนี้มันยังไม่แก่ ถ้าแก่แล้วมันจะเม็ดสีดำๆ เขาไว้ขยายพันธุ์ เขาจะเป็นเม็ด เขาจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ ดอกบานเย็น เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นกอพุ่มค่ะ พุ่ม เป็นพืชไม้ดอกที่เป็นพุ่มๆอ่ะ อายุสั้น เป็นเหมือนกับพืชระยะสั้น ไม่ระยะยาว ดอกเขาก็จะหล่น เม็ดเขาก็จะหล่นใต้ต้น แล้วพอถึงหน้าฝนมาใหม่ เขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยเขาก็จะขยายพันธุ์แบบนี้ ดอกเขาก็จะออกเป็นช่อๆเป็นกระจุกอย่างเงี้ยค่ะ ออกทีละดอก ทีละดอกสองดอก เหี่ยวแล้วก็บานใหม่ เหี่ยวแล้วก็บานใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกสีบานเย็นเนาะ อันนี้เขาเรียกบานเย็นแท้ๆเลยนะคะ แต่จริงๆก็มีสีอื่นด้วยนะ ป้าเดียคิดว่าดอกเนี่ย เพราะที่เคยเห็นมันมีสีอื่นด้วย แต่เนี้ยวันนี้บานเย็นแท้ๆเลยค่ะ วันนี้ป้าเดียก็เลยนำดอกไม้สวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ จะได้รู้กันนะคะว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าดอกบานเย็น อันนี้เขาก็มีสรรพคุณทางยานะคะ เขาเอาไว้ขับเหงื่อค่ะ เอารากมันนะคะ เอามาไว้ขับเหงื่อ ต้มดื่มน้ำขับเหงื่อได้ แก้ตัวบวมอย่างเงี้ยค่ะ บวมน้ำได้ ดูแล้วสวยๆดีเนาะเพื่อนๆเนาะ ปลูกไว้สักพุ่มนึงก็คงจะสวยดี เนี่ยค่ะ ดอกออกเต็มต้นอย่างเงี้ยค่ะ สวยมาก แล้วก็หอมอ่อนๆลุยลิน หอมหอมจริงๆค่ะ นี่ป้าเดียอยู่ใกล้ๆยังหอมเลย เนี่ย ทรงพุ่มเตี้ยๆ ไม่สูง ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยชมคลิปป้าเดีย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วป้าเดียจะหาคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนได้ชมกันอีกนะคะ